เมื่อช่วงบ่ายสามโมงของวันนี้ครับได้เกิดเหตุเด็กที่ลงไปเล่นน้ำในคลองระบายน้ำภูมินาถดำริหรือว่าคลองระบายน้ำรอหนึ่งบ้านนาควรเขตเทศบาลเมืองควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วเกิดจมน้ำหลังจากที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่รับแจ้งจึงรีบประสานหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ครับไปช่วยโดยพบว่าได้มีพลเมืองดีลงไปช่วยเหลือเด็กที่จมน้ำทั้งสองคนเอาไว้ได้แล้วนะครับเป็นเด็กชายอายุประมาณสิบสี่ปีที่ได้พากันลงไปเล่นน้ำในคลองและเกิดจมน้ำช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับก่อนที่พลเมืองดีที่อยู่ในละแวกดังกล่าวครับสองคนคือนายวิชัยศรีชุมแสงและนายอลงกตทวีผ่องครับรีบหาทางลงจากขอบคลองระบายน้ำที่มีความสูงสี่เมตรและเข้าไปช่วยเหลือทั้งคู่เอาไว้ได้นะครับโดยมีเด็กหนึ่งคนครับอยู่ในลักษณะลอยคว่ำหน้าในน้ำหมดสติครับจึงรีบช่วยขึ้นมาก่อนและปั๊มหัวใจอยู่ครู่หนึ่งครับจนรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาและรีบนำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ครับเพื่อให้แพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายวิชัยหนึ่งในพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนจนรอดเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเนี่ยพี่เสื้อขาวนี้แกแกวิ่งมาจากฝั่งนู้นแกตะโกนว่าเด็กจมน้ำ
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็วิ่งข้ามไปดูปุ๊บพอเห็นปุ๊บผมก็รีบวิ่งลงไปทางนี้เลย
ครับ
แล้วไปช่วย คนแรกนั้นหมดสติแล้วผมช่วยขึ้นมาบนฝั่งแล้วพี่พี่เสื้อขาวนี้เขาเขาช่วยปั๊มหัวใจ แล้วผมก็ลงไปช่วยคนที่สอง
ครับ ครับ
ขึ้นมาคนที่สองไม่เป็นไรครับ
อืมแต่คนแรกคือเสีย
คนแรกไม่ไม่ไม่เสียครับ ช่วยปั๊มหายใจได้ฟื้นขึ้นมาครับ
อ๋อ ครับ อ๋อก็ช่วยได้ทั้งสองคนนะ
ครับผม
ตกน้ำ
ครับ
แล้วก็มาถึงที่เกิดเหตุก็มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยนะ
ครับ
พลเมืองดีก็มาช่วยดีมากเลยขอชมเชยพลเมืองครับ
ครับ
ที่ว่า ไม่ ทอดทิ้งเด็กนะผมว่าแกเป็นคนดีมากเลยน่าจะชื่นชมแกนะครับ อยากให้มีแบบนี้ตลอดไปนะ
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราต้องขอขอบคุณและก็ขอชื่นชมพลเมืองดีทั้งสองคนนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือหนูน้อยสองคนนี้เอาไว้ได้ทันเวลาพอดี